จวดจาดกันต่อช่วงนี้ครับผมก่อนส่งท้ายกับบทเพลงจดหมายสามซองครับ จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงง เจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงจากชายบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรักนางข้อความนี้ไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางพี่ดังคนหมดหนทางวิงวอนอ้อนแฟนเห็น ใจ เจ้าบ่มีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่ละอ่านจดหมายการนี้สิสั่งสำละบ่อยากมองคันบ่ชอบก็ยองฉีกมันเลยดังทั่วมาเฮดังทั่วฉีกมันเลยดังทั่ว ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีดอยปมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใครอุตส่าห์นั่งเขียนและได้ความภาคเพียรรักนางล้นใจหนึ่งเดือนละนั่งเขียนหนึ่งใบ ฝากใจแนบมาสามซอง เจ้าบ่มองคงตายแน่ คงตายแน่สิโตนแก่ ฝนจังไหนเนี่ยบ่ห้องที่นำจ้องละหอดเฮือนละคันแม่นเบาสู่เทือนหัวอกพังดังแกะมาอาดังแกะหัวอกพังดังแกน หากดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งคืนมาทั้งสามซอง อ้าวห้ามเรามาโลดบ่ยานหรอกครับพี่น้อง พ่อเอ้ย สวัสดีครับ ปัดโท ปัดโท ไม่เห็นบาปลูกเห็นหลานแท้
ดอกกระเจียวเริ่มจุงสีพ่นซีรีขึ้นเบิ่งป่าย่ามเดือนหาตั้งท่าบาน
ดูก่อนว่ามันตกนานขนาดไหน
อยากคิดว่าเดียวคิดน้องผู้นั้นผู้
แต่ว่านะตอนนี้คือยังเล่นต่อเหมือนเดิม
โอ้เด็ก
ของกาฬสินธุ์นะ
ที่เคยฮักในที่เดียว เห็นมือไม่เที่ยวป่ากระเจียว
ครูเขาบอกเหลืออีกแค่เพลงเดียวเอง
นก ทาน พี่น้องครับบรรยากาศฝนตกครับตอนนี้ฝน
ค่ะ
ที่
คือหมดสมัยหายแล้ว
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครับ คือตอนนี้ร่มเราใหญ่มากเลยนะครับความจริงร่มเราใหญ่มากเราสามารถที่จะ
ทำออกมาค่ะ
บรรจุพี่น้องเรานะครับ ยังไงเราก็รักกันนะพี่น้องเรานะครับเนี่ยครับ
ค่ะโอ้โควิดไม่กลัวแล้วกลัว
อยู่ด้วยกันนะครับนี่ครับ ผมจะถ่ายให้มันสมกับที่เขาโฆษณาว่าป้องกันน้ำระดับ ไอ พีอะไรนะครับ
ด้วย
ไอ พี หกบอก
พรุ่งนี้ไม่มาไม่ต้องสืบนะ
อันนี้คือมอนเตอร์ครับ
ครับเห็นเขาว่าป้องกันน้ำได้นะครับ ป้องกันน้ำออกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
อุ้ยสงสารน้องเขาว่าไหนน้อง
ต้องมีพี่น้อง
อ๋อ
มันตกหนักเลย
แล้วก็อาจารย์คือมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ครับกล้องเขาเห็นตัวน้อยๆนะกล้อง
ตอนนี้เบลอร์มาก
เขาเห็นตัวน้อยๆลง นี่นะครับโอ้ยเหลือโตนพี่น้องนักแสดง
งั้นเดี๋ยวไปช่วยน้องผู้ชายร้อยเอ็ดแล้วกัน
นักแสดงไอ้ยัง
เอาเดี๋ยวยก
แม่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกร่มไป
ยกอันนี้ไปกลาง
แขกกันยังเบิงอยู่นะครับนี่ยังกังโฮมถาเบิ
ช่วยน้องผู้ชายร้อยเอ็ดแล้วกัน
ยกอันนี้ไปเลย
งอยู่ครับ
ไปก็มากัน
นี่นะครับขึ้นนอดคิดถึงครับพี่น้องครับ
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
อ่าผมตกแล้ว
คือเปียกหมดแล้วตอนเนี้ยล่าสุด อ่า
กลัวเป็นไข้มากเลย
เฮ้ยสงสารคนดูอ่ะคือแบบ
โอ้คนดูกันยังอยากดูอยู่
เขาไป เขาไปเขาขยับไม่ได้ไงพี่โต้
เขาไปไม่ได
อ๋อเขารอดู
คือเขาวิ่งไปไม่ได้ไง
เขาไปไม่ได้ ลุงขยับมาฝั่งนี้ได้ไหมครับ
อะไร
ฝั่งฝั่งโน้นก็ได้นะคะ
คือร่มมันรั่วหรือเปล่าวะทำไมกูเปียกหมดเลยอะ
สภาพสภาพสภาพ สภาพ
ใช่ไหม